สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Auto Ride Review วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งสุดยอดอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของกองทัพเรือไทย นั่นก็คือขีปนาวุธ RBS-15 ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่มีชื่อเสียงจากประเทศสวีเดน ซึ่งประเทศไทยเองก็ได้มีการนำเข้ามาประจำการและพัฒนาในรูปแบบที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการรบทางทะเลของภูมิภาคนี้ ก่อนอื่นเราต้องบอกเลยว่า RBS-15 เป็นขีปนาวุธที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ด้วยสมรรถนะที่สูงความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายและความสามารถในการปฏิบัติการในทุกสภาพอากาศ โดยประเทศไทยได้นำรุ่นที่พัฒนามาใช้บนเรือรบ รวมถึงระบบยิงจากชายฝั่งซึ่งทำให้กองทัพเรือไทยมีขีดความสามารถในการป้องปรามและตอบโต้ภัยคุกคามได้ดียิ่งขึ้น สำหรับสมรรถนะหลักของ RBS-15 จุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือพิสัยยิงที่ไกลถึงประมาณ 200-250 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้งานนี่ถือว่าเป็นระยะที่มากพอที่จะป้องกันน่านน้ำไทยจากภัยคุกคามที่อาจเข้ามาใกล้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องให้เรือรบเคลื่อนที่เข้าไปเสี่ยงใกล้ข้าศึกเกินไป การที่สามารถยิงได้จากระยะไกลยังช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้กับเรือที่บรรทุกขีปนาวุธอีกด้วย หัวรบของ RBS-15 มีน้ำหนักประมาณ 200 กิโลกรัม ซึ่งเป็นหัวรบแบบเจาะเกราะแรงระเบิดสูง สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงต่อเรือรบขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบการนำวิถีใช้ทั้ง GPS และเรดาร์นำวิถีในขั้นตอนสุดท้าย ทำให้มันสามารถหลีกเลี่ยงการรบกวนสัญญาณและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพแวดล้อม อีกหนึ่งจุดแข็งคือความสามารถในการบินเลียบผิวน้ำ หรือที่เรียกว่า Sea Skimming โดยขีปนาวุธ RBS-15 สามารถบินต่ำเพียงไม่กี่เมตรเหนือผิวน้ำในระหว่างเข้าจู่โจม ทำให้ระบบป้องกันของเรือเป้าหมายตรวจจับได้ยากมาก และมีเวลาในการตอบโต้น้อยลง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบเชิงยุทธวิธีที่สำคัญอย่างยิ่ง ในแง่ขององค์การใช้งานจริงกองทัพเรือไทยได้ติดตั้ง RBS-15 บนเรือฟริเกตชุดนเรศวรและเรือฟริเกตชุดเจ้าพระยา รวมถึงมีการจัดตั้งระบบยิงประจำชายฝั่งทำให้สามารถป้องกันน่านน้ำไทยได้ทั้งจากกลางทะเลและจากพื้นที่ชายฝั่ง สิ่งนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทยและสร้างความมั่นใจในความมั่นคงของประเทศ ด้านราคาและความคุ้มค่าขีปนาวุธ RBS-15 จัดว่าเป็นระบบอาวุธที่มีราคาสูงพอสมควร โดยราคาต่อ 1 ลูกอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 55-70 ล้านบาทต่อขีปนาวุธ 1 ลูกขึ้นอยู่กับรุ่นและแพ็กเกจการจัดซื้อ ซึ่งเมื่อมองผิวเผินอาจดูแพงแต่ถ้าเทียบกับความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคามทางทะเลแล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเพราะขีปนาวุธ 1 ลูกสามารถสร้างความเสียหายต่อเรือรบที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทได้ทันที เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธรุ่นอื่นๆ ในภูมิภาคเช่น Exocet ของฝรั่งเศสหรือ Harpoon ของสหรัฐอเมริกา RBS-15 มีจุดเด่นที่ความสามารถในการปฏิบัติการในระยะไกลกว่า และความยืดหยุ่นในการติดตั้งทั้งบนเรือและบนชายฝั่ง ขณะเดียวกันราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ ทำให้กองทัพเรือไทยเลือกใช้เป็นกำลังหลัก พูดถึงสมรรถนะเพิ่มเติม RBS-15 ยังสามารถโจมตีเป้าหมายบนบกได้ในบางรุ่น ซึ่งทำให้มันไม่ได้จำกัดแค่การโจมตีเรือรบ แต่ยังสามารถใช้โจมตีสิ่งปลูกสร้างทางทหารบริเวณชายฝั่งได้ด้วย เพิ่มความหลากหลายในการใช้งานและความคุ้มค่าในการลงทุน การที่ประเทศไทยมี RBS-15 ในคลังแสงไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจให้กับกองทัพเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณบ่งบอกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน หรือผู้ที่คิดจะรุกรานว่าไทยมีขีดความสามารถในการตอบโต้ทันสมัยและทรงพลัง นี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องปรามที่สำคัญ ถ้าเรามองในมิติด้านยุทธศาสตร์ RBS-15 ช่วยให้กองทัพเรือไทยสามารถป้องกันเส้นทางเดินเรือในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นเส้นทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ การมีระบบขีปนาวุธที่สามารถคุ้มครองพื้นที่เหล่านี้ได้ ถือว่าเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติในระยะยาว อย่างไรก็ตามการใช้งาน RBS-15 ก็มีต้นทุนในการบำรุงรักษาที่สูงพอสมควร ทั้งค่าใช้จ่ายด้านอะไหล่การซ้อมรบการฝึกกำลังพลรวมถึงการปรับปรุงระบบให้ทันสมัยอยู่เสมอ แต่เมื่อเทียบกับความปลอดภัยและผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์แล้ว ต้นทุนเหล่านี้ถือว่ายอมรับได้ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ RBS-15 ถือว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านสมรรถนะความยืดหยุ่นในการใช้งานหรือความสามารถในการป้องกันตนเองจากการรบกวนสัญญาณ สิ่งเหล่านี้ทำให้มันยังคงเป็นที่นิยมในหลายประเทศ ทั้งในยุโรปและเอเชีย ประเทศไทยเองก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการลงทุนใน RBS-15 เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะช่วยให้กองทัพเรือมีความมั่นใจในการปฏิบัติภารกิจทั้งในเชิงป้องกันและเชิงรุก และยังสร้างภาพลักษณ์ให้กองทัพไทยดูมีความทันสมัยเทียบเท่าประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค ถ้ามองไปในอนาคตคาดว่าประเทศไทยอาจจะพิจารณาการจัดหาขีปนาวุธรุ่นใหม่ของ RBS-15 ที่มีพิสัยไกลขึ้นเช่น RBS-15 MK4 ซึ่งมีระยะยิงมากกว่า 300 กิโลเมตร และมีระบบนำวิถีที่ล้ำหน้ากว่าเดิม หากไทยตัดสินใจนำเข้ารุ่นนี้จะยิ่งทำให้กองทัพเรือมีขีดความสามารถที่เหนือชั้นยิ่งขึ้นไปอีก สรุปแล้ว RBS-15 เป็นอาวุธที่ไม่เพียงแต่เพิ่มพลังการป้องกันให้กับกองทัพเรือไทย แต่ยังเป็นตัวแปรเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยปกป้องผลประโยชน์ของชาติไทยในน่านน้ำที่สำคัญ ทั้งในด้านเศรษฐกิจการทหารและความมั่นคงในภูมิภาคถึงแม้ว่าราคาจะสูงแต่ด้วยสมรรถนะและศักยภาพที่ได้รับกลับมา ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง